สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางของ หมอดูตาทิพย์หรือว่าคุณพ่อหมอพงเพชรครับ FC ครับผม ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อหมอนะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลาง เป็นทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับ FC ครับผมแนวทางของพ่อหมอวันนี้จะฝันอะไรนะครับ FC ครับผม ไปฟังพ่อหมอเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อว่าเพิ่นฝันอีหยังเนาะครับเนาะ พ่อหมอนี่ก็ เห็นว่า เลขของเพิ่นก็เข้าอยู่เด้ครับ FC ครับเข้ามาตลอดอยู่นะครับเนาะแต่ว่าต้องตัดต้องตัวเอา นะครับ FC ครับผมเพิ่น ส่วนหลายเพิ่นก็สิเน้น2ตัวแล้วครับ FC ก็ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าได้เช่นกันตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันครับ FC ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำนะครับนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับมักกะจัดขัดกับพานครับ FC ครับผมเอาว่าสิไปพาไปหาพ่อหมอนะครับ FC ครับ คุณพ่อก็อยู่บ้านพอดีครับ นั่งถ่ายอยู่พอดีนะครับ FC ครับนะ โอ้ พ่อหมอเป็นผู้ดูดวงครับพี่ครับผม ดูดวงแต่งแก่เสียเคราะห์บูชาเอียงต่างๆเนาะครับเนาะผู้ใด มีการมีงานผู้ใดอยากมาหาพ่อหมอติดต่อไปขึ้นบ้านใหม่ลงบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะเฮ็ด แต่งแก่เสียเคราะห์บูชาเอียงต่างๆก็ติดต่อมาหาคุณพ่อได้เด้อครับเด้อ FC ครับผม นะครับเนาะไป หาคุณพ่อเพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นฝันหยังครับ FC ครับผม โอ้ เมื่อนี้อากาศเย็นแท้พ่อ
แม่นเริ่มสิหนาว
ครับผม เริ่มสีหนาวแล้วเนาะพ่อเนาะให้มันหนาวเนี่ยพ่อ มันร้อนมาโดนแล้ว
มันฮ้อนแล้วฝนแล้วมันเบิดซะ
เออ ครับผมสวัสดีพ่อครับผม
เออดี
ครับผม เป็นยังไงพ่องวดที่แล้ว
ว้ายเป็นจังได05จังไดมาเป็นจังซั่น
เออ เฮือนนี่ว่าเป็น5เป็น6บ่พ่อนี่ครับเป็น พ่อคือว่ามันเป็น7
เฮ็ดเนี่ย
เออ บัดนี้มันละเป็น6เนาะพ่อบัดนี้เป็น5เป็น6
ซื้อแต่05 15จังไดจังออก65
เออ เออ
ออก59
เออเขามัน
แต่ 95ซื้ออยู่เด้ล่ะ
ก็หาซื้ออยู่บ่พ่อ
เออ
บ่กลับหัวกลับหางบ่
มันบ่กลับนี่แล้วมันบ่มี
เออ
ในลอตเตอรี่ล่ะ
โอ้ครับผมเขาเอามาขายเขาเบิดขายเบิดก่อน
แต่มี แม่น
ว่า
มัก50นี่ล่ะ
คันแม่นโอ้ตัวมักหลายตัว50ตัวพ่อว่านี่ติ
แม่น
โอ้คันออกตัวนี้ละคักเนาะ
มีจังไหนเอาห่อผ้ามาให้จังไหน
เออ
เปิดเบิ่งมีท้อง ท้องมัน ก็สิแนวใส่หัว
เออ
มันสิเป็นศูนย์เป็นห้า ตีใส่แต่หาบ่ใส่หกตัว
โอ้ยผมว่าท้องมันเป็นเก้าผมว่าสิว่าพ่ออยู่เพราะว่าพ่อเป็นผู้ฟันเนาะ
ที่
ท้องมันเป็นเก้าเลยล่ะพ่อ
เอาไว้
<laughs> เออท้องนี่เป็นเก้า อ๋อมันสิบ่เป็นเก้าบ่พ่อว่ามันเป็นศูนย์เป็นหออยู่วะเนาะ <laughs>
ตีวันถือ
เออ เพราะว่าเอ้า ศูนย์กับศูนย์หนตัวเป็นหอเป็นกลมๆมาว่าซั่น <laughs> งวดนี้เป็นได้พ่อฝันจังได
ขึ้นหนึ่งฝัน
อืม
ว่าแม่เด็กน้อยนี่ละมา
ครับ
ตายแล้วล่ะ
โอ้ผู้เพิ่นเสีย อืม
มาหาคือจังคนบ่ตาย
โอ้ครับ
มากับผมก็บ่เว้านำเฮาดอกเห็น
เออ
ตายแล้วบ่ได้คุยกันดิ
อืม
ขึ้นรุ่นจังว่าไฟไปหยัง
อืม
ย่างไปนำทางไปพ้ออุโมงค์ เขาจ่อเข้าไปเป็นหลุมเข้าไปซ่องเบิ่งเอ้าเขาจ่อเฮ็ดอีหยังว่าซั่น
อืมอุโมงค์ใต้ดินนี่บ่พ่อ
คืออุโมงค์ใต้ดินเนี่ยบ่ทันได้เป็นซอดที่เขาจ่อเข้าไปอยู่ซ้ำนี่ซ้ำกงไม้นี่ล่ะ
โอ้ โอ้ครับ
จ่อเข้าไปเป็นโพรงเข้าไปคืออุโมงค์ใต้ดิน
ครับ เออ โอ้ เลิกเข้าไปหั่นล่ะ
แม่น
อืม
ซองเบิ่งเป็นห้อยจ่อห้อย
ครับ
ทางห้อย
อืมครับผม
ตีใส่หยังล่ะบาดนี้
พ่อได้เข้าไปบ่บัดนี้
เข้าไปว่าบ่ได้เข้าไปจะอยู่ในปาก
โอ้พ่ออยู่ปาก
อยู่ปากซองเข้าไปซื่อๆยามมันเป็นแต่ดินเดี๋ยวเบิ่งน่ะยามมัน
อุโมงค์ โอ้อย่ามันพังลงใส่
ในฝันก็คือยานอยู่
<laughs> เออ
อันนี้เท่านั้นล่ะ
โอ้ย
ถ้าเก่าหันไปนำทางเลยย่างนำทางนี่
ครับ
เลขที่สอง
อืม
อันนี้ถนนหนทาง
ครับ
ไปพ้ออุโมงค์มันจะเป็นหยัง
โอ้ยอุโมงค์ก็สิบ่ศูนย์บ่พ่อ อ๋อมันเป็นรูเข้าไปเด้กลมๆเด้
แม่น ก็ตีใส่ศูนย์อยู่
เออ ก็พออันแล้วบัดนี้
ตีใส่20
อ๋อ เอาตัวพ่อบ่ตีเอาติ
ฮะ
ตัวพ่อนี่
จักแล้ว บ่ตีเอาแล้ว ฝันไปเนาะ
<laughs>
ไปพ่อ
เออ
นำทางไปเอา หนทางนี่มันคือเฮ็ดมาดีคือทาง
อืม
เรียบดิ
อืม
ย่างไปจังไหนไปพ่อไปตันผู้ลือไปทางจ่อเข้าไปสิเฮ็ดทางนั่นล่ะ
ครับ เออ
เป็นหูปูดเข้าไปซ่องเข้าไปเอา
อืม
มันเป็นตาพังแท้มันกล้าเข้าไปมันบ่มีแนวกันว่าซั่น
อืม ครับ
คิดว่าโอ้ยบ่กล้าเข้าไป
เออ อืม
เสด็จของเมียขึ้นเอาแม่นหยังน้อ กระสุนอยู่หรอก
เออ
คันว่าวนตามฝันนั่นก็ว่ามัน บ่07กับ08
เออผมก็ว่าสั่นอยู่ เพราะว่าพ่อนี่กับบ่พ่อนี่เป็น7ที่เป็น8พ่ออายุเท่าไหร่70เท่าไหร่
อายุ76ปี
นาน บ่70กับ60เท่านั้นตัว มันมีศูนย์นี่ดอนบ่
แม่นศูนย์นี่
อืม เออแต่ว่าพ่อตีไปเป็นหยังก็
ได้เดินทางนะมันเป็น2
สอง เอาสอง
270
270อืม
80
ก็มี80
กันไว้80
ครับ
เข้าไป มันก็บ่ได้เข้าไปแต่ว่าได้เห็นซองเข้าไป
เอออยู่ปากนะพอดีว่าติอยู่ปากอุโมงค์พอดี
ฝันเห็นเข้าไป
อืม
ก็ได้เข้าไปในอุโมงค์แต่ว่าเขาบ่กล้าเข้าเพราะว่ามันเป็น80
ครับผม เออ
บ่เข้าไปมันก็เป็น7ตัว
อืมครับผม บ่เข้าอุโมงค์คันเข้าอุโมงค์นี่ไปแปดรถบ่พ่อ
เนี่ย
ตกกันไว้คือ80บ่พ่อ
80ตัวกัน มากกับ70นั่นล่ะ
เออ
เรื่องว่าฝันหลาย คิดว่ามี7อยู่หรอก
พ่อก็
ก็สิว่ามี7ฝันบ่ได้ไปบ้านหลังเก่า
เออ
บ้านเก่าบ้านที่เก่าบนบ่เฮียนเก่าได้เบาเคยฝันเห็นน่ะ
ครับผม
ปีนี้ฝันเห็นว่ามัน5 6 7 8เที่ยแล้วบ่
เออ
มันเคยไป
ฝันเห็นบ้านหลังเนี่ย โอ้
บ้านในฝัน
เออ
ไปมัน27บ้าง17บ้างที่มันออก
โอ้ ครับคำมันออกมันไดีออกลักษณะนั้น ว่าออก27กับ17
แม่น
กันไว้จักหน้อยกัน17 FC ครับผม แม่นบ่พ่อ
สั้นนั่นแหละ
17 27เอาใช่ละ27มันก็มีอยู่ในเลขสามตัวแล้ว27ก็ได้
ก็สิซื้อตามนี่ล่ะที่ตามฝันน่ะซื้อลอตเตอรี่สิซื้อตรงนี้ล่ะ
ครับ อืม
17 27 07 08
อืม 7 27กันไม่เบิดวงกลมให้เบิดทุกตัว
ยาย แม่เด็กน้อยมื้อนี้แต่ผู้เก่ากลับมานี่มันสิเลขตัวใด
มันสิบ่เลขตัวเก่ากลับบ่พ่อ
จังว่านี่แล้ว
มันหกหามันสิบ่หาหกติ
บ่เป็นหน้า
มันเป็นติ หาเก้า หาเก้าออกแล้ว
คนตายแล้วเป็นศูนย์เท่านั้นศูนย์หยัง
โอ้ มันสิเป็นศูนย์เท่านั้นว่าติพ่อ
เนี่ย
มันแม่นบ่พ่อคนตายแล้วเป็นศูนย์บ่
ตายแล้วเป็นศูนย์เนี่ย
อ๋อคันได้เว้ากันอยู่นี่เด้อพ่อเป็นหยัง
บ่ได้เว้าเห็นมาเข้าไปว่าเว้านำกันว่าซั่น
อ๋อ
คันฝันเห็นคันได้เว้าเนี่ยคือสิบ่ดี
อืม
คันบ่ได้เว้าเป็นหยังที่ฝันเห็นผู้ตาย
นี่ อืม
เพิ่นว่าจั่งซั่น
โอ้ของอัน
คนตายแล้วมาหาเว้านำกันคือคนนี่บ่ดี
โอ
เฮาสิเจ็บสิ้ป่วย
โอ้บ่แม่นเป็นของดีติ
บ่อันนี้บ่เว้า
เออ
เห็นซื่อๆโอ้ยบ่เป็นหยังดอก
อืม FC ก็ พิจารณาเอาเด้อครับเด้ออันนี้เป็นความฝันของคุณพ่อเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันจังใดเพิ่นก็เว้าสู่ฟังซ้ำครับ
แม่นฝันจังซั่น
FC ครับผม เลขฝันของคุณพ่อพงษ์เพชรหมอดูแม่นๆครับ FC ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม สำหรับแนวทางของคุณพ่อเนาะครับเนาะ270ทางเป็น2พ่อว่าแม่นบ่พ่อ
แม่น เดินทางยามไหนมีแต่สอง
ปากอุโมงค์มันเป็น0แต่ว่าตัวคุณพ่ออายุเดี๋ยวนี้หลัก7ขึ้นครับ7 16 7เท่าไหร่ก็พ่อ
ที่สามตัวนี่ครับว่าเป็น20กับ70นี่แหละ
โอ
ถึงแล้วนะ
้ ครับผม ครับมี2717นะครับก็ลงแต้มหนึ่ง แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม แนวทางของคุณพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผม